สวัสดีค่ะพบกับรายการข่าวด่วนมวลฮากับดิฉันนางสาวบุญประกอบช่อนอนความค่ะ
สวัสดีค่ะ ข่าวด่วนม่วนห้า และดิฉันนางสาวบุญประกายงายปางงางค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมานำเสนอข่าว พบกับข่าวแรกกันเลยนะคะ ชายชราวัย 60 ปี โดนรถบังคับเหยียบหัวโปรตีน ดับอนาถ
ดับอนาถ
หู หู น่าสงสารนะคะ
ค่ะ น่าสงสารมากเลยค่ะพบกับข่าวต่อไปเลยค่ะ
ค่ะ นักเรียนอนุบาลยกพวกตีกัน คาดว่าแย่งขวดนมและของเล่นกันค่ะ
โห นักเลงมากเลยค่ะ
ใช่
ข่าวต่อไปกันเลยนะคะ ไก่หนุ่มเครียดหนักกระโดดน้ำมันฆ่าตัวตาย คาดว่าเครียดไม่ได้เป็นไก่สน
หู ใช่เหรอคะ บุญประกาย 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 โอ้ บุญประกอบ
บุญประกายมันหนักค่ะ ข่าวต่อไปกันเลยนะคะ
ข่าวต่อไป ขออนุญาตติดตลกนะคะ
ขออนุญาตติดตลกนะคะ
ไม่ข่าวตอนนี้ อย่างนี้เหรอ
อันนี้แหละ
เอาใหม่เนาะ
เอามา1 2 3ครบสมบูรณ์จริงจัง action
ข่าวต่อไปกันเลยนะคะ เด็กหญิงวัยอายุ 14 ปี ผูกคอตายใต้ต้นบักพริก เนื่องจากเข้าเว็บ YouTube ไม่ได้ค่ะ โอ้ยน่าสงสารเนาะ
แบบนี้ต้องไป ฉันยังไม่ได้หัวเลยมันหัวก่อนซะแล้วค่ะ
ขออนุญาตขำ
เขาคนสวย
ขออนุญาตขำนะคะ
อ่ะนะคะพบกับข่าวต่อไปกันเลยนะคะ คุณแม่ใช้ลูกชายวัย10 ปี ไปซื้อผ้าอนามัยแบบกางเกง แต่ลูกชายดันซื้อแพมเพิร์สมาแทน แม่โกรธหนัก วิ่งไล่ตีลูกอ้อมหมู่บ้านค่ะ ข่าวสุดท้ายกันเลยนะคะ เกิดเหตุไม่คาดฝัน เด็กอายุ3 ขวบวิ่งหนีอย่างไม่รู้สาเหตุ ไปสอบถามได้ความว่า วิ่งแรลลี่แมงหมี่ตอมขี้บาดค่ะ
ตอบที่บาทค่ะ
แล้วทำไมไม่ไปหาหมอคะ
ไม่ค่ะ มันแผลมัน เจิกออกเจิกออก
จึกออก
โอ้
ผู้สนับสนุนหลักของเราวันนี้ได้แก่
ถุงเท้านักเรียนขาสั้นถุงเท้าที่ทุกคนใส่กันแล้วคันตีนค่ะ
ขอขอบคุณเทพนมโรงจำปาสัมผัสใหม่แห่งการนอนหลับและตื่นยินดีคืนเงินค่ะ
แล้วก็ขอขอบคุณยาประดงตราผสมทรงม้าเต๋อค่ะ
ขอขอบคุณยาขยาตาคุณปู่มีชูกับโคโยตี้ค่ะ
ขอขอบคุณไอศครีมวอนวอนโดนตีนถ้ากินแล้วไม่จ่าย
ขอขอบคุณผ้าสะอาดขาวเหมือนใหม่ ใช้ผงซักฟอกตาลูกกอกปอกไข่นกกระทา
ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ปรุงอาหารตราสามแม่ครัวหัวป่าไข่เจียวธรรมดาหมายังไม่แดก
เมื่อมีอาการจุกเสียดแน่นเฟ้อ นึกถึงยาท่าตาเจ้าอาวาสใส่ที่คาดผม
สุดท้ายนะคะขอขอบคุณปุ๋ยตาวินัยไกรบุตรโฆษณาให้เพราะอยากได้เป็นผัวค่ะ สำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
สำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะขอขอบคุณค่ะ
โอ้ย
พบกับข่าวต่อไปเลยค่ะ โอ้จะมาหนัวอย่างอะ
ต่อไปเลยต่อไปเลยเอาแบบเรียวๆ
นักเรียนอุ้ยมันหนูอยากหัวข่าวเมียนักเรียนอายุอนุบาล
โอ้ย จะหัวอย่างอะ
ทำไม นักเรียน
เสือมันหัวอย่าง
แย่งขวดนมกัน
ขวดนมและของเล่นกันค่ะ
เอาไหม เอาไหมใช่เหรอคะบุญประกาย
เออมา
ใช่เหรอจิตดี
บุญประกอบอีควาย
ใช่เหรอประกอบ
อะไรกายมึงเป็นไร
ข่าวต่อไป ขออนุญาตติดตลกนะคะ ไม่ข่าวตอนนี้ อย่างนี้เหรอ
เออ อันนี้แหละ
เออ เอาใหม่เนาะข่าวต่อไปกันเลยนะคะ แม่โกรธหนัก
ข่าวกู ข่าวสันค่ะ คุณบุญประกาย มันเป็นข่าวสัน
มาต่อกันนะคะ เอาใหม่ค่ะ วิ่งหนีอย่างไม่รู้สาเหตุไปสอบถามด้วยความว่า วิ่ง
วิ่งหนีวิ่งแรลลี่
วิ่งแรลลี่เหรอ เอาไหมกวาดและมือจะขอบอก
กวาดและมือจะขอบอก
ได้ไปสอบถามด้วยความว่า วิ่งแหลนนี้ขี้บาด
แมงมีแต่โอ้
เยอะมึงอ่านเถอะ
แมงมีตอมขี้บาทให้กูอ่านบอก
เออ
มาพบกับข่าวสุดท้ายกันเลยนะคะ เกิดเหตุไม่คาดฝัน เด็กอายุ3 ขวบวิ่งหนีอย่างไม่รู้สาเหตุมาหนึ่งสาม action ข่าวสุดท้ายกันเลยนะคะ เกิดเหตุไม่คาดฝัน เด็กอายุ3 ขวบ วิ่งหนีอย่างไม่รู้สาเหตุไปสอบถามเอาไหม เกิดเหตุไม่คาดฝัน เด็กแว้นเด็กแว้นมา แล้วไม่ได้มาหนึ่งสองสาม
ยังก่อนว่ายัง
สำหรับวันนี้ขอ
มาหนึ่งสอง
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
เออมา
หนึ่งสาม action สำหรับวันนี้ขอจบการ
เสนอเพียงเท่านี้
การนำเสนอมาสำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
หนึ่งสองสาม
สำหรับวันนี้ขอจบการเสนอค่ะ สำหรับวันนี้ขอจบการเสนอ
เพียงเท่านี้
สำหรับวันนี้ อีกคน
ไม่
ค่ะนำค่ะสำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
คือจังกับไผ เป็นผู้บ่าวบ้านๆที่ฮักน้องเบิดใจคันน้องบ่มีไผ คันน้องบ่มีไผ เป็นผู้บ่าวบ้านๆแต่งโตบ่ดีบ่ได้มีทุกสิ่งคือจังกับไผ เป็นผู้บ่าวบ้านๆที่ฮักน้องเบิดใจ